โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ปีแรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet ร้อยเลยนะครับ จัดไปครับท่านผู้ชม auto สามสิบ รอบเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ดูซิว่าเกมที่สองนี้ผมจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับท่านผู้ชมมาสู้ต่อเลยนะครับ อื้อหือ เปิดต่อมาก็ได้ลุ้นเข้าฟรีแล้วนะครับ ได้ลุ้นเข้าฟรีไวมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ เจอของฟรี bet หนึ่งร้อยนะครับท่านผู้ชม มาดอกแรกก็พลาดไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ ดอกที่สองก็ยังพลาดนะครับ แต่ก็สะสมตัวคูณไปก่อนแล้วกันนะครับ อื้อหือ ดอกนี้เจอเต็มๆเลยนะครับ เข้าปั้นบวกมาเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับ อุ๊ย ดอกนี้สวยท่านผู้ชมบวกมาอีก พันแปดร้อย นะครับ มาสู้ต่อเลยนะครับ อุ๊ย โอ้โห ดอกนี้แม่งมาว่ะท่านผู้ชม สี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ไปไหลยาวเลยเพื่อน แซลมอนแถวสามนะครับ ได้เป้า พะโลงนี่คือไปต่อได้สวยเลยนะครับ อื้อหือ ท่านผู้ชมไม่น่าพลาดเลยนะครับ รอบนี้ก็บอกมา แปดพัน กว่าบาทนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมเล่นแป๊บเดียวนะฮะ จะแตกหมื่นแล้วนะครับ มาตอนนี้ได้วินมาประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ดอกนี้คูณ สิบหก นะครับ ได้มาอีก พันสี่ร้อย นะฮะ ท่านผู้ชม มาลุยกันต่อเลยนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมกัปตันบอลตี้นะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ไปเข้าไปจับเป็นเกมแรกนะครับ ได้ลุ้นเข้าฟรีแตกดีมากนะครับ แต่ว่าข้างนอกก็อาจจะดูตึงๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีนะที่ได้ลุ้นเข้าฟรีให้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาลุยกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเป็นฟรีเดียวเลิกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โห ได้วินมาประมาณ หมื่นสี่พัน แล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผมรอบนี้ก็บวกมา หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมขอปรับเศษอีกสักหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีเศษแค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับ เผื่อว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกนะครับ แล้ววันนี้เกมลัคกี้แตกดีมากท่านผู้ชม โอเคครับผม ตอนนี้ก็รวมทั้งทุนกับกำไรขึ้นมาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ อื้อหือ ดอกนี้จัดไปครับ ต่อเป้า ก็มาดิครับท่านผู้ชม วายลงแถวสองเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เข้าลายใบพัดนะครับ บวกมาอีก เก้าร้อย นะครับ แซลมอนแถวแรก โอ้โห เสียดายมากท่านผู้ชม ถ้าแซลมอนลงแถวแรกนะ สวยเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะได้ให้มาถึงสัก สองหมื่น แล้วกัน ถ้าไปได้นะ แต่ว่าถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆก็เลิกครับ ผมจะพยายามให้มันไม่ลดไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ ผมว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ